สวัสดีครับ ต้อนรับสู่ PODCAST HR Talk กับผมประคัลภ์ ปัณฑพลังกูรนะครับ วันนี้เอาเรื่องราวเกี่ยวกับแนวโน้มที่เปลี่ยนแปลงไปของการทำงานในโลกยุคใหม่นะฮะ มาเล่าสู่กันฟัง ที่มาจากบทความของเว็บไซต์ World at Work นะครับ ที่เขาทำการศึกษาในช่วงกลางปี 2022 นะครับ ว่า The New World of Work ก็คือโลกใหม่แห่งการทำงาน ว่าในทั่วโลกเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของวิธีคิดวิธีการทำงาน สภาพการทำงานต่างๆเนี่ยในช่วงหลังโควิดไปอย่างไรบ้าง บทความนี้เท่าที่อ่านดูมีความน่าสนใจมากนะครับ เป็นการรวบรวมข้อมูลทั้งหมดของการเปลี่ยนแปลงในองค์กรต่างๆที่เกิดขึ้นว่านโยบายในการบริหารจัดการเรื่องวิธีการทำงานสภาพแวดล้อมในการทำงานต่างๆเนี่ยเราจะได้เห็นภาพตรงนี้แล้วก็เอามาเป็นข้อมูลอ้างอิงประยุกต์ใช้สำหรับการออกแบบวิธีคิดวิธีการทำงานสำหรับองค์กรในประเทศไทยได้ด้วยนะครับ เพราะผมมองว่า เดี๋ยวโลกเราเดี๋ยวนี้มันไม่ได้ใหญ่โตนะครับ ข้อมูลบางอย่าง การทำงานวิธีคิดวิธีเปลี่ยนแปลงต่างๆเนี่ยมันเชื่อมโยงถึงกันตลอดเวลา ประเทศไทยเองผมว่าบางเรื่องยังนำตะวันตกไปด้วยซ้ำไปนะบางแห่งก็ตอนนี้ก็เริ่มแล้วเรื่องของ Hybrid Working อะไรเงี้ยนะครับงั้นงานวิจัยชิ้นนี้ที่เขาทำออกมาเนี่ยมันมีประเด็นต่างๆที่น่าสนใจดังต่อไปนี้นะครับ ประเด็นแรกก็คือแนวโน้มของการทำงานในช่วงในโลกยุคหลังโควิดที่เปลี่ยนแปลงไปเนี่ยแนวโน้มจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปอย่างเรียกว่าเห็นเด่นชัดบ้างนะครับ ผลการสำรวจออกมาคือ 82% นะครับขององค์กรที่เข้าร่วมการสำรวจครั้งนี้ มีการทำนโยบายอย่างชัดเจนมากๆในเรื่องของ Hybrid Working ไม่ว่าจะเป็นการทำงานผสมผสานเข้าออฟฟิศไม่เข้าออฟฟิศนะฮะทำงานจากที่ไหนก็ได้ คือจะเป็นลักษณะของการทำงานที่มีความยืดหยุ่นมากกว่าช่วงก่อนโควิดที่ต้องเข้าออฟฟิศทุกวัน 5 วันไม่ว่าจะเป็นธุรกิจไหนหรืองานไหนก็ตาม แต่พอหลังจากหลังโควิดไปเนี่ยแนวโน้มคือ 82% เยอะนะครับ ในโลกตะวันตกนี่เขาค่อนข้างจะมุ่งเน้นในเรื่องของ well-being พนักงานมากขึ้นกว่าเดิมเยอะมาก ก็เลยทำให้ผู้บริหาร HR ขององค์กรเนี่ยนำเอานโยบายที่เรียกว่า Hybrid Working มาใช้จริงจังมากขึ้น มีอยู่อีก 42% ที่เป็นลักษณะกึ่งๆว่าบางหน่วยงานเท่านั้นที่จะต้องกลับเข้าออฟฟิศ 100% เคสนี้คือเป็นเงื่อนไขที่ถูกผูกไว้กับธุรกิจบางธุรกิจที่เช่นโรงงานมีเครื่องจักรฝ่ายผลิตอาจจะต้องเป็นส่วนหนึ่งที่เข้าโรงงาน ส่วนฝ่ายอื่นที่ทำงานจากที่ไหนก็ได้ก็ใช้นโยบาย Hybrid Working ไป อันนี้มีอยู่ประมาณ 42% นะครับ ทั้งนี้เนื่องจากมันเป็นเงื่อนไขแล้วก็สภาพการทำงานจริง เราไม่สามารถแก้ไขตรงนั้นได้อยู่แล้ว อย่างในบ้านเราก็มีหลายธุรกิจนะฮะ อย่างเช่นธุรกิจบริการที่มีร้านค้าเปิดให้ลูกค้าเข้า มาใช้บริการธุรกิจโรงพยาบาล ที่คนไข้จะต้องไปหาหมอณโรงพยาบาลเนี่ย ตรงนี้เราคงจะไฮบริดหรือว่าจะ work from home work from anywhere มันคงไม่ได้ แต่บางส่วนที่ไม่ได้ปะทะลูกค้าเนี่ยแล้วก็ทำงานคนเดียวสร้างสรรค์ผลงาน โดยทำงานจากไหนก็ได้เนี่ยฮะ บางส่วนก็จะถูกกำหนดนโยบายที่ชัดเจนว่าเป็นไฮบริดนะบางส่วนก็ต้องเข้าออฟฟิศอันนี้มีอยู่ประมาณ 42%ส่วนที่เหลืออีก 8%นะชัดเจนว่าเป็นองค์กรที่ให้กลับเข้าทำงานตามปกติเหมือนเดิม มีแค่ 8 เท่านั้นนะฮะที่ยังคงให้พนักงานกลับเข้าสู่วิถีชีวิตการทำงานแบบเดิมนะฮะ5วัน 8 โมงเลิก 5 โมง โดยที่ไม่ได้มีนโยบายในแง่ของไฮบริดสักเท่าไหร่หรือ flexible working มากนัก พอเราเห็นตัวเลขแบบนี้ผมเดาได้เลยว่าแนวโน้มโลกการทำงานในอนาคต มันมาในเชิงของต้องยืดหยุ่นกว่าเดิมแน่นอนนะแล้วก็พอเห็นภาพแบบนี้ผมเชื่อว่าพนักงานทุกคนที่เป็นมนุษย์เงินเดือน ก็ได้เห็นแนวโน้มพวกนี้มันเกิดขึ้นอยู่แล้วแม้กระทั่งในประเทศไทยเองนะครับ หลายๆ องค์กรที่เป็น HR เพื่อนๆกันก็ยังมีการติดต่อมาพูดคุยกันเสมอว่าเนี่ยหาคนยากมากเลย ผมก็ถามว่าทำไมมันถึงหายากขนาดนั้นเขาบอกจริงๆมันมีนะคนมาสมัครงานแล้วเราก็สนใจเขา แต่พอเขาถามถึงวิธีทำงานของเรา เราบอกว่า CEO ยังไม่ยอมให้มีไฮบริดยังคงให้ทำงาน 5 วันเข้าออฟฟิศเด็กพวกนี้เขาก็เลยส่ายหัวแล้วก็ไม่เอา เขาบอกว่าเขาอยากทำงานที่มันมีความยืดหยุ่นมากกว่าที่จะต้องมานั่งอยู่ในออฟฟิศ 5 วัน แล้วก็เริ่มตั้งแต่ 8 โมงเลิก 5 โมงเหมือนเดิม ทั้งๆที่งานบางงานของเขาสามารถทำจากที่ไหนก็ได้ มันเลยเป็นตัวที่ไม่ attract คนบางกลุ่ม นะถ้าเราอาจจะบอกว่าบริษัทเราจ่ายค่าจ้างสูงเนี่ย เด็กรุ่นใหม่เองเขามององค์รวมมากกว่าแค่เรื่องค่าจ้างสวัสดิการนะครับ เขายอมที่จะลดค่าจ้างสวัสดิการตัวเองลงนิดหน่อย ซึ่งไม่มีผลกระทบกับตัวเขา แต่ไปเลือกวิถีชีวิตที่อาจจะอิสระแล้วก็ยืดหยุ่นมากขึ้นกว่าเดิมทำให้เขามีโอกาสที่จะออกแบบการทำงานในแต่ละวัน ใช้เวลาในแต่ละวันของเขาได้อย่างตรงสิ่งที่เขาต้องการนะครับ อันนี้เป็นแนวโน้มที่มันเกิดขึ้นทั่วโลกแน่นอน ดังนั้นองค์กรที่จะต้องการดึงดูดคนเก่งๆเข้ามาเนี่ย ผมว่าอาจจะต้องเหลือบมามองเรื่องของ flexible working เรื่องของ hybrid working มากขึ้น โดยเฉพาะงานบางงานที่มันไม่จำเป็นต้องเข้า 100% สิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่มนุษย์เงินเดือนเขาเรียนรู้กันถึงณวันนี้แล้วนะครับ ดังนั้นผู้บริหารหรือ HR ขององค์กรเอง ผมว่าจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องปรับวิธีคิดในเรื่องนี้กันสักหน่อยหนึ่งนะฮะ เพราะว่าจากผลการวิจัยออกมาเหลือแค่ 8% นะครับที่ดึงกลับเข้าทำงานปกตินะครับ อันนี้คือประเด็นแรกนะครับ ประเด็นที่ 2 เขาทำวิจัยในอีกส่วนหนึ่งก็คือธุรกิจอะไรบ้างที่ทำงานยืดหยุ่นได้อย่างเต็มที่เลย ก็คือพูดง่ายๆ 82% แรกที่เป็นองค์กรที่เปิดเรื่องของ flexible เต็มที่เนี่ยนะฮะ อยู่ในธุรกิจอะไร 5 อันดับแรก ตัวแรกก็คือธุรกิจด้าน IT อันนี้มาแรงมากนะครับ เรียกว่าเป็นอันดับหนึ่งเลยที่ วางนโยบายเรื่องนี้ได้ง่ายแล้วก็สะดวกที่สุด เพราะตัวงานมันเองไม่ได้ force ให้พนักงานจะต้องเข้าอยู่ในออฟฟิศตลอดเวลา แต่เราสามารถหิ้วคอมพิวเตอร์เครื่องนึงไปทำงานจากที่ไหนก็ได้ในโลก ขอแค่เพียงแค่มีอินเทอร์เน็ต ใช่ไหมฮะ ก็สามารถจะส่งมอบงานให้กับลูกค้าให้กับเจ้านายให้กับเพื่อนร่วมงาน ประชุมที่ไหนก็ได้นั้นธุรกิจ IT เป็นธุรกิจที่เรียกว่า ส่วนใหญ่แล้วกัน สร้างสรรค์ในเรื่องของ Hybrid Working อย่างเต็มที่นะครับ เพราะเป็นโอกาสให้ธุรกิจนี้สามารถใช้งานได้เต็มๆนะครับ ธุรกิจที่ 2 คือ Communication and Media พูดง่ายๆก็คือเรื่องของการทำสื่อทำคอนเทนต์ทำเรื่องของ โฆษณาต่างๆออนไลน์พวกนี้นะครับ เป็น media พวกนี้ก็จะเป็นธุรกิจที่สามารถจะนั่งทำงานจากที่ไหนก็ได้ ส่งมอบงานให้ลูกค้าเป็นไฟล์วิดีโอ present งานกันโดยผ่านออนไลน์ meeting conference ต่างๆ อันนี้ก็เป็นอีกธุรกิจหนึ่งที่สามารถทำได้เลยนะ โดยที่อาจจะไม่มีใครนั่งประจำในออฟฟิศเลยด้วยซ้ำไปนะครับ ธุรกิจที่ 3 คือ Consulting and Professional Service อันนี้ชัดเจนเหมือนกัน ธุรกิจ Consult นะอาจจะมีบ้างบางแห่งที่มีออฟฟิศ แต่ในออฟฟิศก็จะเป็นไฮบริดนะสังเกตว่า Consult แทบจะทั่วโลกนะครับที่เป็น Consulting Service ไม่ว่าจะเป็น วิชาชีพไหนก็แล้วแต่เดิมทีเอาในบ้านเราก็ได้ ที่ผมสังเกตเนี่ยบางแห่งมีเปิดออฟฟิศไว้เยอะนะครับ มีสาขาอยู่เยอะมาก แต่หลังๆเนี่ยก็จะเริ่มยุบสาขาให้เหลือแค่จุดใดจุดหนึ่ง บางแห่งเหลือแค่จุดเดียวเท่านั้นอ่ะแล้วก็ขนาดออฟฟิศก็ถูกย่อให้เล็กลง เพราะว่าเขาใช้นโยบายไฮบริดมากขึ้นออฟฟิศมีไว้ทำอะไรออฟฟิศมีไว้เพื่อที่จะให้พนักงานมารวมกันในบางโอกาส ประชุมกันในบางเวลา หรือมาระดมสมอง เพื่อที่จะคิดหาวิธีการในการวางระบบแก้ไขปัญหาให้กับลูกค้าของเขา ก็จะมีประเด็นที่จะเข้าออฟฟิศแค่ไม่กี่ประเด็น นอกนั้นเวลาทำงานก็สามารถที่จะทำงานจากที่ไหนก็ได้ อันนี้คือธุรกิจ consult นะครับ ธุรกิจที่ 4 คือเรื่องของ Energy Energy อาจจะกึ่งๆ เพราะถ้าเป็นโรงงานที่ต้องมีการผลิตมีการอะไรต่างๆ ก็คงต้องเข้านะแต่หลังๆ แม้กระทั่งในประเทศไทยเองเนี่ย การผลิตสิ่งเหล่านี้ก็ใช้คอมพิวเตอร์ใช้ AI ช่วยเยอะมาก คนที่เป็นพวกบรรดา operational ในห้อง control room เนี่ย สามารถที่จะควบคุมผ่านระบบพวกนี้ผ่านจากที่บ้านตัวเองได้เลยนะครับ ล็อกเข้าระบบแล้วก็สามารถจะเปิดสวิตช์ปิดอะไรต่างๆ นานา โดยใช้แค่เพียงคอมพิวเตอร์จากบ้าน อันนี้ก็คือความล้ำหน้าในบาง บริษัทในเทคโนโลยีเรื่องของ Energy ดังนั้นธุรกิจนี้ก็เลยในต่างประเทศก็เลยมีโอกาสที่จะทำเป็น Hybrid Working กันได้มากขึ้น สุดท้าย 5 อันดับนะครับ อันดับที่ 5 คือ Real Estate Real Estate ก็กึ่งๆ อันนี้จะเริ่มมีแบบผสมผสาน เช่นการสร้างบ้าน พวกนี้ก็ต้องไปสร้างณที่ทำงานตรงนั้นอยู่แล้ว แต่ถ้ากลุ่มเป็นพวก Sales Marketing Customer Service พวกนี้อาจจะก้ำกึ่งนะครับ คือผสมผสานในเรื่องของ Hybrid Working ได้มากขึ้น อันนี้คือ 5 ธุรกิจแรกนะครับ สรุปคือมี 1 IT 2 Communication and Media 3 Consulting and Professional Service 4 Energy 5 Real Estate ย้ำนะครับผลนี้มาจากทางฝั่งตะวันตกนะครับ World at Work เขาทำไว้ในช่วงกลางปีที่ผ่านมาทีนี้พอเราเห็นประเด็นตรงนี้แล้วมันมีข้อ concern ไหมในเรื่องของถ้าเราจะเอาแนวคิดเรื่องของไฮบริดเรื่องของ flexible มาใช้จริงเนี่ยนะครับข้อกังวลทั้งของพนักงานของผู้บริหารแล้วก็ HR ที่งานศึกษาครั้งนี้เขาเก็บรวบรวมมาได้ก็คือเรื่องของ employee burnout นั่นเอง คือตัวเดียวเลยนะครับที่เขากังวลคือเรื่องของการความเหนื่อยล้าในการทำงานของพนักงานความเครียดที่เกิดจากการทำงานของพนักงานนี่แหละครับที่เขากังวลว่าถ้าเราใช้แบบ flexible working เนี่ยมันจะเกิดอาการ burnout ได้ง่ายใช่ไหมซึ่งเขาก็วิจัยมาแล้วว่ามันใช่จริงๆคำประเด็นที่บอกว่าเกิด burnout ได้ง่ายเนี่ยคือ1เนี่ยนะฮะเวลามันไม่มีการหยุดนะครับ สังเกตนะฮะพนักงานบางคนทำงานตลอดเวลานะครับเรามีถ้าเราเข้าออฟฟิศอย่างน้อยเริ่ม8เลิก5พอหลังจาก5โมงไปหลายคนก็อาจจะไปข้างนอกครับกลับบ้านนะครับงานทิ้งไว้ที่ออฟฟิศมันถึงบ้านเราก็ไม่สามารถทำงานได้อาจจะทำแต่ก็ทำนิดๆหน่อยๆแต่พอเราให้พนักงาน work from home ได้สังเกตไหมครับว่าบางคนที่มีความรับผิดชอบสูงๆหน่อยเนี่ยเขาทำงานไม่หยุดเลยนะครับเห็นบางคนทำนี้เสร็จทำงานที่2ตามมาเสร็จแล้วก็มีประชุมประชุม1ประชุม2ประชุม3ไล่ตามมาเสร็จหลังประชุมต้องมาสรุปแล้วก็ทำรายงานต่อเยอะแยะไปหมดเลยคือสุดท้าย ทำงานประมาณ20ชั่วโมงนอนอยู่4ชั่วโมงมีเหตุอย่างนี้เกิดขึ้นแล้วนะครับ มันก็เลยทำให้ถูกเรียกว่าสะสมแล้วกันความเครียดความหนักไม่ได้หยุดไม่ได้พักอะไรเลยเนี่ยเบิร์นเอาท์มันก็เกิดได้ง่ายแต่อันนี้คือเรื่องของแนวโน้มการใช้เวลามันเยอะขึ้นจริงๆ1คือไม่ต้องเดินทางใช่ไหมฮะเวลาปกติจะเข้าออฟฟิศใช้เวลาเดินทางก็1ชั่วโมงบ้างไปกลับ2ชั่วโมง แต่มันก็จะมีเวลาช่วงนี้ที่ไม่ได้ทำแต่พอเราอยู่บ้านหรือทำงานจากที่ไหนก็ได้บางทีนอนไม่หลับก็ยังหยิบคอมพิวเตอร์เปิดมาทำงานก็ยังมีเลยนะครับบางคน ด้วยลักษณะแบบนี้มันเลยทำให้คนมีโอกาสหรือพนักงานนะครับมีโอกาสเกิดอาการเครียด burnout ได้ง่าย ยิ่งไปกว่านั้นบางคนวันหยุดนี่แทบจะไม่ได้หยุดนะฮะ เนี่ยวันช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์วันหยุดนักขัตฤกษ์บางคนก็ยังคงหยิบคอมพิวเตอร์เปิดทำงานส่งงานกันสนุกสนานคือต้องยอมรับว่าคนบางคนพนักงานบางกลุ่มเนี่ยเขาเป็นพวกกึ่ง talent จริงๆอะแล้วมีความรับผิดชอบสูงนะมี commitment สูงมากคนกลุ่มนี้แหละจะมีโอกาสที่เกิด burnout ได้ง่ายกว่าคนกลุ่มอื่นดังนั้นถ้าองค์กรของเรามีนโยบายทำไฮบริดจริงๆ HR กับผู้บริหารเองคงต้อง มาพิจารณาในมุมนี้ด้วยนะครับว่าเราจะทำยังไงให้พนักงานไม่เกิดอาการเครียดติดต่อกันหรือทำงานติดต่อกันยาวๆอาจจะต้องมีแคมเปญมีอีเวนต์ต่างๆ ที่ทำให้พนักงานมีการผ่อนคลายมากขึ้นไม่ว่าจะจากที่บ้านหรือจากที่ไหนก็แล้วแต่เราสามารถจะจัดอีเวนต์จัดการประชุม มีการ outing กันโดยเป็นออนไลน์ outing ก็ยังทำมาแล้วนะครับในช่วงโควิด สิ่งเหล่านี้ต้องเสริมเข้ามาครับ ไม่งั้นพนักงานจะมีแต่งาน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  โดยเฉพาะคนเก่งๆของเราที่เป็น talent เนี่ยเขาจะไม่หยุดคิดไม่หยุดทำงานเลย สุดท้าย talent เราจะ burn out พอ burn out ปั๊บผลงานก็จะไม่ออก ดังนั้นถ้าโดยสรุปนะครับ ถ้าองค์กรไหนมีนโยบายแบบนี้ผมว่าดีนะครับ มันเป็นนโยบายที่เอื้อต่อวิถีชีวิตของคนรุ่นปัจจุบัน แล้วมันก็ attract คนเก่งเข้ามาหาเราได้ดีขึ้นกว่าเดิม แล้วก็ถ้าเราทำจริงจังก็อย่าลืมผลเสียที่อาจจะเกิดขึ้น ถ้าเราไม่มี นโยบายในการป้องกันผลเสียเหล่านั้น ก็คือเรื่องของการ burnout อะครับ ก็อาจจะทำให้ไอ้นโยบายไฮบริดแทนที่จะส่งผลดีมันกลับกลายทำให้พนักงาน burnout กันทั้งบริษัท ดังนั้นก็อย่าลืมประเด็นนี้ด้วยนะครับ ก็ฝากประเด็นวันนี้ไว้ประมาณนี้นะครับ หวังว่างานวิจัยชิ้นนี้น่าจะพอเป็นประโยชน์ให้กับท่านผู้บริหาร HR หรือแม้กระทั่งพนักงานเองเนี่ยพอมองออกว่าถ้าเราทำงานอยู่ในสภาพแวดล้อมแบบนี้เราควรจะปฏิบัติตนยังไง ควรจะจัดเวลาพักผ่อนแบบไหนเพื่อไม่ให้สุดท้ายแล้วมีแต่งานทั้งวัน นะฮะก็ฝากประเด็นวันนี้ไว้ประมาณนี้พบกันใหม่ในครั้งหน้าครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ